มา มาพี่น้อง มาเข้าตลาดก่อนบาดนี้ หาซื้อกับข้าวกับน้ำกลับบ้านก่อน ใช่ ไปก็ย่างไป
หอยอย่างนั้นเลือกกิน
หาย่างไปก่อน คักขนาดแล้วบาด เบิ่งเอาผัก เลาะผักก่อนเด้อ มาอีกแล้ว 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 พ่อ เห็นนะ อยู่ไส ยังบ่พ้อกัน ต้องหาอีก ยังบ่ได้ครบ เครื่องยังบ่ครบ โอ้ ออกไปเลย ตรงไปเลยนะ นี่ ป้านะ นี่งานต่อ ของเฮาเฮ็ดนะ บ่เฮ็ดกะอย่าเนาะ
ข้อยบ่ได้เอา
บ่ได้เอานะ
ข้อยบ่เอาหอย
ใช่
ไปก่อน
ไปเบิ่งหอยไป หอยไป ตอกไข่ หมากพริก เอาเลยนะ อันละ 10 บาท หมากเข่ง แม่นนะ หมากเข่ง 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 อาหารลาว หอย หอย หอยจูบ
อันนี้โลเท่าไหร่คะ อันนี้โลเท่าไหร่คะ
80 บาทครับ
หอยจูบโลละ80 บาท อันนี้หอยยัง
อันนี้โลร้อย
โลละ100หอยเพียงก็
โล
อันนี้นะ
หอยหน้า
อันนั้นก็โลเท่ากันนะ
แม่
อันนั้นก็80 บาทนะ
โลร้อย
โลละ100เอาอันนี้โลนึงเนาะ
โลจะเอาหอยนะนำว่า
เอานี่ครึ่งโลเด้อไงเอาหอยปังครึ่งโล
ไออย่างนี้ไปปัก
มันยังเคย ปลาเข่งยัง
ถุงใหญ่
คุณเดเอาหอยเหลือแล้วมันแสบกับหอยปัง
เอาตัวนี้บ่ตัวนี้บ่
ครับครับเอาเท่าไหร่ ครึ่งโลเด้อ
ฮะ
ครึ่งโลครึ่งโล
โลมันบ่5 โล
โอ้ผมไปหลาย ก้อย
อันนี้10 บาท
บักหอยกับก้อยกินแซ่บ โอ้มะละกอนั่นน่ะพี่ใหญ่
ชน10 บาทค่ะ
ฮะ
10 บาท5 บาท
เลือกกันเลยครับเลือกกันเลย
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่10 บาท
อันนี้หน่วยใหญ่
มันใหญ่โพดมักมังหุงเจ้ามันใหญ่อย่างนี้เนาะนี่
อันนี้โลเนาะ
จ้าอันนี้โลนึง
50 30 50 100 130 บาทเห็นบ่ อันนั้น80 50ครึ่งโล
แม่นไหม
130
30 บาทเอาซื้อ
อันนี้หอยปังครับที่นี่ไม่มีครับหอยปัง
ได้แล้วพี่น้อง ได้หอยปังแล้ว
ที่นี่ไม่มีนะครับ